เอาไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดไกลปืนเที่ยงเสียงปืนลั่นหรอก
ครับ
อ่าฮะ
เอาแค่ชานพระนครแถวแถวผมอยู่เนี่ย
อืม
บางคนเนี่ย
เออ
เอาบัตรไปเช็คเนี่ยมันไม่ใช่รอบวันของตัวเองตามเลขบัตรประชาชนไงแต่เขาบอกว่าโอนเงินเข้าเพราะรัฐบาลบอกแต่โอนเงินเข้าไงเงินเข้าวันนี้นะเที่ยงคืนพอวันนี้พอไปไม่ได้ถึงรอบตัวเองไม่ไม่ไม่มีเงินไง
ใช่ครับ เออ อืม อืม
อืม
เออผู้โวยวาย
ก็ ผมผมไม่ต้องผมไม่ผมไม่ต้องใช้ผมไม่ต้องพูดคำพูดที่ชาวบ้านเขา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 สรรเสริญรัฐบาลนะเดี๋ยวจะกลายเป็นไอ้นั่น
ครับ อืม ครับ อืม
ซ้
เออ
เออ
ำเออเขาก็เรียกอะไรผลิตซ้ำโฆษณาซ้ำเลยก็โอ้โหลั่นเลยบางคน
ครับ
บางคนนี่
เออ
เนี่ย
อันนี้มันพูดไปเหมือนเราเวอร์นะแต่มันเป็น
เนี่ย
อืม
ภาพจริงคือบางคนเนี่ยกึ่มกึ่มมาได้แล้วกล่าวว่าเดี๋ยวได้เงินหมื่น
ครับ
<laughs> มีอยู่ไปกึ่มซะก่อน
อ่าไปเซ็นไปเซ็นไม่ล่วงหน้าเดี๋ยวมาจ่าย
เออ กึ่มมาพอไม่ได้เนี่ยโอ้โหกล้วยว่อนเลยทั้งแถวตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลพลาดอย่าไปบอกราชการแต่ละจังหวัดเลยก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงเหมือนกันไงไม่กล้าพูดอะไรเพราะถ้าเงินไม่เข้าทำไงรัฐบาลน่ะเขาเรียกว่าสื่อสารไม่สิ้นกระแสความ
เออ อืม อ่าอ่า ครับ อืม ครับ
อันนี้อันนี้
อืม
อันนี้ผ่านไปยังโฆษกรัฐบาลที่ปรึกษา
อืม อืม
นายกรัฐมนตรีและทำหน้าที่โฆษกรัฐบาลด้วยนะ
ครับ
ครับอ่าฮะ
บ้านอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ
อ่าฮะครับ
แต่ก่อนตอนยังไม่เป็นสสก็เจอกันตำร้านอาหารโต้รุ่งข้างทางบ่อย
อืม ครับ
อืม
ก็เนี่ยผมคิดว่ามันมันสื่อสารไม่สิ้นกระแสความแล้วชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกผมเองผมยังงงให้มันดูยังไงวะตัวเลขเลขบัตรอะ
อืม เออ
ดูจากตรงไหนวะ
ฮะ เลขท้ายสุด
อ่า อ่าแต่ชาวบ้านก็ไม่รู้หรอก
เลขท้ายสุดของบัตรประชาชนเออ
ไอเราอะ <laughs> ตอนหลังก็
ฮะ
ขนขวายจนรู้ไง
เออ
แต่ชาวบ้านก็ไม่รู้ไงบอกโอนเงินเข้ากูก็
อืม
เอ ที เอ็ม ไปแล้ว
อืมใช่
ใช่ไหมพอไปดูอ้าวไม่ใช่ของกูอ้าวไอ้แมง
ใช่
โอ้ขอขอโทษนะ
<laughs>
โอ้ ก็คือมาผมก็ เฮ้ยทำไมวะใช่ไหมแต่พอนึกอ๋อมันมันมีรอบวันของมันอยู่
เออ อืมอืมอืม
ใช่ใช่
มันมีรอบวันของมันอยู่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีต้องบอกว่า
ครับ
อ่าอันนี้ฝากไปถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพสื่อเราด้วยนะถ้าดูอยู่นะ
อืม
เวลาไปเจอชาวบ้านบอกเงินไม่เข้ารัฐบาลหลอกเนี่ย
ครับ อืมช่วยดูด้วย
ขอดูบัตรประชาชนเขาหน่อย <laughs> ขอดูบัตรประชาชนหน่อยแล้วเทียบเคียงกับไอ้ตารางวันอ่ะเออ
เออ ใช่ ใช่ใช่
จะได้ไม่ ไม่จะได้ไม่ไปด่ารัฐบาลฟรีแล้วก็ยิ่งบอกพวกเราเป็นพวกสื่อเสี้ยมอยู่นะอย่าอย่าอย่าถามคำถามเสี้ยมนะคะ
อ่าฮะ ครับ <laughs>
ถ้าเป็นผมอยู่ในวงด้วยผมจะบอกท่านนายกครับนี่ไม่ใช่คำถามเสี้ยมครับเป็นคำถามเสียบเลย
อืม อ่าครับ
เออเนี่ยผมคิดว่ามันเนี่ยเอาก็ก็ขั้นคุณณใจแค่นี้ก่อน
ใช่
<laughs> พอคุณณใจว่ามาผมเห็น
แล้ว
ก็
ภาพไง
ไม่ไม่จริงๆครับวันเนี่ยมันมันสะท้อนถึงเรื่องความเชื่อมั่นรัฐบาล
ใช่ใช่ อืม
การแจกแค่แค่แค่เรื่องแค่นี้เนี่ย
อืม
มันมันบ่งบอกเลยผมว่ามันไม่ใช่ปรากฏการณ์นั่นหรอกคนที่ไปต่อแถวมันคิดเหมือนเราคิดเนี่ยแหละ
อืม
เฮ้ยยังไงเห็นตัวเลขก่อนเว้ยมันมาเฮ้ยมันใช่
ครับ
อืม
เปล่าเนี่ย
อืม
มันรอมันรอด้วยความหวังมาคนรอ
ครับ
อืม
นานนะต้องเข้าใจเนี่ยโครงการนี้นานมาก
ครับ เออ อืมอืมตั้งแต่กุมภา
นะนานจน เราเรา
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ตั้งแต่กุมภาพันธ์
ใช่